สวัสดีวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันนี้ มา พามาอัปเดต ดอกชวนชม ตัวนี้เป็นกิ่งตอน ของยักษ์ดำออแบ็ก ลงปลูกใหม่ นะฮะ ดอก ดอกเล็ก เออ ปีที่แล้วไม่ได้ดูดอก เพราะว่าฝนตกก่อน ปีนี้ ฝนตกที่อื่นแต่ว่าไม่ตกที่นี่ ก็เลยได้ออกดอก อ่า ออแบ็ก ส่วนตัวนี้เป็นดอก ตอเสียบ ตอล่างญี่ปุ่น นะ สีดอก ลักษณะดอกก็ ไม่เหมือนกัน อันนี้เป็นกิ่งของเขาเลย ดอกก็จะเล็ก สีซีด อันนี้ ดอกก็จะเข้ม ดอกใหญ่ขึ้น ลักษณะไม้ ดอกเต็ม เต็ม อันนี้ไม้ ไม้สี ม่วง เวลา จะโรยมาสีก็จะ แห่งความทรุดโทรม <laughs> เห็นไหมฮะ นี่ มุมนี้เลย ถ่ายข้างหลัง แสง ดอกก็จะ สวย อืม เนี่ยตัวนี้ เมืองคงใบขน ตัดพุ่มไว้ ดอกมาแล้ว อืม ตัวนี้เป็น นางแท่นของพลอย ต้นต้นใหญ่เขาตายไปแล้ว เน่าไปแล้ว เหลืออยู่กิ่ง ตัดออกมาลุ้นดูว่าจะ ติดไหมก็ติดอยู่ ก็รอดูกันต่อไป ไม้สี ไอ้นี่นั่งแท่นเอง <laughs> ผลงานของตนเอง ตัดกิ่งมาแล้วก็มานั่งแท่นเอา ติด หมดทุกกิ่ง อันนี้ กิ่งสุดท้าย ตัวนี้ไม่ได้ ทากาว ตัดแล้วก็ต่อแล้วก็ เชือกรัดแบบ แบบตัวนี้รัดไว้ ตัวนี้ก็ไม้เล็ก ไอ้นี่ นะ นี่เป็นกิ่ง ของ อาราโคล่า <laughs> ต้นแม่ก็ตุยไปแล้ว <laughs> เหลืออยู่กิ่งเดียวเออเหลืออยู่สองกิ่งได้มาสองกิ่ง อีกอันนึงอยู่อีกฝั่งหนึ่ง มันคง ใบขน เฮ้ยเพิ่งเห็น อ๋อ ไอ้นี่ต้นแม่เขาก็ตุยไปแล้ว เอามาเสียบ ต่อรากไว้ อ่า นี่ <laughs> นี่คือ น้องแหน บานมาตั้งแต่ ธันวาปีที่แล้วมั้ง นานนะยังไม่หมดสักที หลายเดือนเลยบานมาเนี่ย ก็มันก็จะแตก ช่อมาเรื่อยๆมาเรื่อยๆ ทดลองเขี่ยดูแล้วยังไม่ติด ตัวนี้เขี่ยติดยาก น้องแหน ทรงแท่ง อ่า อันนี้ก็เขี่ยไปแล้วเมื่อเช้า อุ๊ย เขาก็คือ กิ่งของเมืองคงใบมัน ใบสีเขา โอ้ หวานจ๋อยเลย เพราะว่ากิ่งเขาหัก ผมก็เลยเอาไปชำทรายไว้ นี่มันฉีก ฉีก ผมก็เลยมาตัดออก ตุ่มกิ่งมาแล้ว กิ่งกิ่งเล็กมาแล้วนี่เล็กๆ นี่แต่ เพิ่งเห็นดอกเขานะปีที่แล้วไม่เห็นดอก แต่สวยนะ ดอกสี หวานหวานหน่อย อันนี้ก็เขี่ยไว้ ติดหรือเปล่าไม่รู้ อันนี้ไม้เตี้ย มาจาก มาจากไหน Shopee อ่า อืม อันนี้ฮะ ตัด ตัดราก ตัวนี้ออก แล้วก็เหลือรากอยู่ตรงนี้ มันก็ตัดกิ่งนี่ เอามาแปะไว้ ติดอยู่นะ <laughs> นี่ไงติด กิ่งเล็กก็ติด แต่ไม้สีดอกแดงนี่มัน เวลามันซีดมานี่มัน โอ้ เหมือน ถูกละลายออก ยังไงไม่รู้ มันสวยแต่ตอนแรกนะ แต่ตอนมันกำลังจะโรยนี่ สภาพแย่มาก <laughs> นี่วังสมบูรณ์ แล้วก็นี่ <laughs> ติดฝักอยู่เด้อนี่เขี่ยเอง น่าจะเป็นกับพวงเพชรนี่แหละ อืม อืม วังสมบูรณ์ต้นนี้ ใหญ่ ใหญ่ โอ้ เยอะแล้วล่ะ ต้อง ไปอยู่กระถางใบใหญ่ขึ้น แต่รอ ให้เขาหมด ดอกหมดฝักก่อน สภาพถ้าต้นนี้มัน ดอกออกมาเยอะๆเนี่ย สวยน่าดูเลยนะเนี่ย ต้นใหญ่มาก ใหญ่ขึ้นมาอีกเยอะ ปีนี้ถึงปีหน้าก็น่าจะใหญ่ขึ้นไปอีก เพราะว่าได้เปลี่ยน ดินใหม่แล้ว เปลี่ยนกระถางใหม่ด้วย นะ มาดูอีกนิดนึง เขาแกะ เขาแกะนี่ ดอกดก ดกมากๆ นี่มันร่วงไปเยอะแล้ว ยังไม่ได้เปลี่ยนดิน ก็ปล่อยเขาไปก่อน อันนี้ตัด ไปต่อราก มองไกลๆ แต่งพุ่มเข้าไปหน่อยนี่น่าจะสวย แต่ยังไม่แต่ง <laughs> อันนี้ก็เป็นไม้จาก Shopee ไม่ทราบสายพันธุ์นะ แต่ดอกมาเยอะมาก ช่อกำลังมา นี่อีกชุดหนึ่ง ตัวนั้นได้ฝักแต่ ท่าทางจะไม่สมบูรณ์ หินซ้อน ชฎาดำ นี่ ต้นพลอย ฝักสมบูรณ์แบบ อ้วนท้วนจนกิ่งโน้ม น่าจะได้ น่าจะได้ นี่อีกฝักหนึ่ง นี่ก็เป็นการเขี่ย มาเล็ด นี่ พวงเพชร พวงเพชรที่ได้ฝักเขี่ย แล้วก็ เขี่ย ไอ้สอง แต่ ปัญหาคือ วันนี้มันติดฝักเอง ติดมาพุ่มหนึ่งก็ สามสี่ สามคู่เลย คิดว่าน่าจะต้องเด็ดออก ไม่งั้นมันอาจจะ แย่งอาหารกัน เลี้ยงกันไม่ไหวก็ อาจจะไม่สมบูรณ์ พวงเพชร มันก็เป็นพวงกันนะ นั่นนั่น อันนั้นกิ่งเมืองคง ใบมัน ดอก สี บานสวยอยู่นะ ผมตัดออกมาจาก ต้นนี้เลยนี่ ตัดออกมาจากต้นนี้ ตัดออกมาเพราะมันพุ่มใหญ่มากก็เลยตัดออก ต้นไม้ ไม้ทดลอง ก็จะสภาพก็จะ เย็นหน่อย นี่เอาไปทำทำรากไว้ รากยังออกไม่ค่อยดีเท่าไหร่ก็ฝังไว้ก่อน นี่ไง ไม้ที่ได้มาใหม่ มงกุฎทองกับราชินีรวมกัน ประกบรากไว้ จัดไว้เล็กๆน้อยๆ <laughs> แต่ยังไม่ฝังฝังกลบดินนะ เอาไว้ก่อน แล้วก็จัดเราเป็นระเบียบ นิดนึง พอให้เขาไม่พันกัน เกินไป นี่ก็ตัวหนึ่ง อันนี้ก็ได้มาใหม่ รอบหลังสุด จะเป็นตัวนี้ พี พี ซี กับ วังสมบูรณ์ ดอกโอ้ กลีบดอกกลม ดอกเยอะตัวนี้ ไม้เริ่มจะเต็มพื้นที่แล้ว ไม้สี เริ่มจะเต็มพื้นที่จัด อันนี้ก็ชฎาเล่ ชฎาเล่ อันนี้ผม ทำกิ่งตัดกิ่งออกจาก ต้นนี้ เอามา ทำทรายแล้วก็ทำรากใหม่ ก็ได้รากรอบอยู่นะครับ เป็นกิ่งของเขาเองเลยทีนี้ ไม่ได้เป็นไม้เสียบแล้ว โอ้ อันนี้ ต้นไม้ล้มใส่ กิ่งฉีก มะพร้าวตกใส่กิ่งมะพร้าว ก็ฉีกเลย <laughs> โอ้ย ปลูก ใหม่หลายต้น อันนี้ก็ชฎาเล่เหมือนกัน ชฎาเล่ เหมือนกัน แต่ แต่ออกมาก็ไม่เหมือนกัน แต่ตัวเร็วมากตัวนี้ ราชินี วันนั้นเปิดให้ดูรากไปละ เอามาปลูก ใหม่ ไม้มีแต่ไม้สร้างยังไม่มีไม้ ยังมีไม้ที่เป็นแบบ สวย มีแต่ไม้สร้างเองหมด อันนี้ก็ ราชินี อะไรนะ เพชรหนองเรือ <laughs> เออนี่ ต้นนี้ราชินีเพชรหนองเรือของช่างอุ้ม <laughs> ตัดออกแล้วก็มาทำทรายไว้เออรากโผล่ ก็มา ลงดิน กว่าจะมาอยู่กระถางดินนี่ก็โอ้นาน นานโขเลย เริ่มแล้ว อันนี้เป็น อะไรนะ เพชรล้านนา จ๊อบปี้ <laughs> เน่าตรงนั้นตัดแต่งแต่ก็หายแล้ว นี่ นี่เลย อะไรนะ อนาคอนด้า เออ นี่ ทำกิ่งไว้ตั้งแต่ ตุลาปีที่แล้วมั้ง นานจนคิดว่าไม่น่ารอดแล้วล่ะ เดือนนี้โผล่ ใบมาแล้ว สัญญาณมาแล้ว เปิดดูหลายรอบแล้ว นึกว่ามันจะไม่รอด มันไม่ออกรากสักที ใบเริ่มมานี่คิดว่ารากน่าจะออก แต่อาจจะไม่รอบอีกเหมือนเดิม แต่ก็ถ้าไม้สเต็ปนี้ผมคิดว่า ต้องฝังจมรากเลย เอารากโผล่ขึ้นมาไม่ได้ ต้องเป็นพืชที่ประมาณว่า รากต้องอยู่ในดินเลย <laughs> เพราะว่าต้นกิ่งแม่ของเขา เน่า มันก็เลยตัดกิ่งเล็กของเขาออกมาชำ กว่าจะได้ก็หลายเดือนเลย อันนี้ก็เป็นกลุ่มของชฎาเล่ ที่ถูกตัดแต่ง นี่ มาแล้วสัญญาณ ชีพจรของ ราชินี ต้นนี้ ตอนนี้ก็ไม้ทดลอง เป็นการทดลอง อันนี้น่าจะเป็นเพชรสายัน เพชรสายันจากช่างอุ้ม ต้นไม่สวยนะ ตามฟอร์ม แต่ถ้า อนาคตอาจจะอ้วนตรงนี้ออก ฮะ ปล่อยเขาไปก่อน นี่ ราชินี อีกต้น ต้นนี้ก็ทำราก มีแต่ต้นทำรากหมดเลย กว่าจะได้ไม้ ก็ลำบากลำบน เสี่ยงการเน่า จริงๆมันเน่าไปเยอะหลายต้นแล้ว ทีเด็ดของต้นนี้ก็คือฝัก ที่เขี่ยเอง อ๋ออ๋ออ๋อ ฝักชุดนี้ น่าจะเป็นฝักของ ราชินีกับเขาแกะนะ น่าจะเป็นตัวนั้น เพราะผมเขี่ยอยู่แค่นั้น ราชินีกับเขาแกะ อืม <laughs> ราชินีเขาแกะ อ่า อันนี้ไม้ ยังไม่มีชื่อ ที่ช่างอุ้มแบ่งมาให้ ที่ต้นขอบแดงๆนั่นนะฮะ อ่า เอามาปลูกไปแล้ว รอฟื้น น่าจะมาแล้วล่ะ <laughs> ดูสัญญาณ เล็กๆตรงนี้โผล่มาแล้ว อ่าเนี่ย ใบเริ่มเริ่มมา เห็นนะ อันนี้ก็เป็นกิ่งของ อะไร ชฎาดำ เขาเงินซ้อนชฎาดำตัดออกก็มาชำทรายไว้เห็นไหมครับ ก็กว่าจะได้ อึ๊บ มา อัปเดตกันเกือบหมดสวนเลยทีนี้ อันนี้เป็น บ้านนา นี่ช่างอุ้มมันแถมมาให้ ตัดออกหมด เหลือแต่ผมทำไว้ทรงนี้แหละ นี่ทำไว้ทรงนี้เลย เลี้ยงให้โตอย่างเดียว อันนี้ก็เป็นลูกของ พวงเพชร ปึ๊บ กว่าไม้จะโตกว่าจะได้แต่ละต้น ใช้เวลานาน อัปเดตหน่อย นี่ทรงสูงมาเลย <laughs> สำหรับกิ่งเสียบพวงเพชร ข้างล่างเป็นตอญี่ปุ่น อ่า แต่แตกยืดยาวมันอย่างนี้เลย ไม่รู้มันจะเป็นทรงไหนตอนโตขึ้น นี่ไง อาราโคล่า เหลืออยู่สองกิ่งนี้ นี่กิ่งที่สองเป็นทรงนี้ อ่า ปลูกแม้กระทั่ง ฟักทอง คือ ทำกับข้าวเสร็จก็แกะเปลือกแกะเม็ดแล้วก็โยน โยนโยนมามันก็เกิด เอา นี่ไง ดอกของชฎาเล่ มีแต่ไม้สร้าง นี่ก็เป็นไม้สร้าง อันนี้ยักษ์ สิงห์บุรี เอ๊ะ หรือลพบุรี <laughs> ไม่แน่ใจมันสั่งตอน Shopee มา มีอยู่สองต้น ไปทำทรงสูงไว้หมดเลย อันนี้พอละ ปล่อยกิ่งมานะ มันมาทรงนี้ของมันเลย นะ ไอเนี่ยแปลก ใบมันก็ไม่เหมือนกับคนอื่นเขา ใบมันเป็นสีฟ้าๆ ไม่เขียว แต่เป็นเป็นใบขน ไม้มัน เน่าสารพัดครั้งละต้นนี้ ดูทรงไม่น่าจะรอด นะ ทำทรายไว้ ออก ออกแม้กระทั่งอยู่ในทรายนั่นน่ะ กิ่งของ เมืองคงใบ มัน อันนี้ยักษ์ ยักษ์ทรง จากช่างอุ้มผมก็ไปทำรากไว้เรียบร้อยละ <laughs> ช่างอุ้มบอกให้เลี้ยงไป เลี้ยงไปเถอะครับเดี๋ยว <laughs> ผมตัดไปก่อนแล้ว ตัดทำรากไปก่อนเรียบร้อย ไปลุ้นกันเอา <laughs> จะรอดหรือหรือจะได้ไปต่อ แต่ดู อาการมัน ไม่น่า ไม่น่ามีปัญหา <laughs> แต่ก็ไม่แน่หรอก <laughs> ไอ้นี้ไม่รู้จำไม่ได้ มันเป็นไม้ที่สั่งจาก Shopee แต่ดอกก็มาเลยให้ดูแล้วเป็นครั้งแรก อ้าว เอา ทำกับข้าวเอาไว้ หุงข้าวไว้เฮ็ดกับข้าวไว้ ทานหมดแล้วบัดทีนี้มัวแต่มาย่าง เบิ่งต้นไม้ นี่ ทรงต้นสูง นี่ก็ต้นหลังสุดเหมือนกัน ดอก ดอกชนิดเล็กนะเนี่ย ดอกเล็กๆ ตามตากิ่ง มันก็มาอยู่ อ้าววันนี้ก็คง พาชม พาอัปเดต เห็นการพัฒนาการของต้นไม้ ที่เลี้ยงเอาไว้ ขอบคุณทุกท่าน ที่แวะเข้ามาชม วันนี้ก็ลากันด้วยหนองแหนนี่แหละ อ่า ขอบคุณและสวัสดีนะครับ